สวัสดีค่ะ คือหลังจากที่ ปล่อยคลิป อะไรนะแมวตลกให้พรปีใหม่ไป ก็มียอดวิว 14 วิวเองอะ สมาชิก1คนไม่รู้ใคร โอเค ตอนนี้อยู่กับ หนูในเกม ไลน์เพย์ นะคะ จะให้เรียกแทนตัวเองว่าอะไรดี ชื่อช่องก็เป็น Midori sasha งั้นเดี๋ยวหนูจะได้แทนตัวเองว่าซาซ่าก็แล้วกันเนาะ วันนี้ซาซ่า โอ้ย ซาซ่าจะมาถ่ายคลิปนี้ลงเป็นคลิปที่2 ซึ่งซาซ่ามีตัวเป็นตัวนี้ ชื่อเป็น อะไรนะ ตัวคาเบ็ด ชั้นเดียว แล้วก็เป็นตัวหนอน แล้วก็วาย ซาซ่า รู้ชื่อแล้วนี่หว่า แตงกวา ชื่อแตงกวา เพื่อน 320 คน รูปใจ 899 อุ๊ย อีกใจเดียวจะ 900 แล้ว เดี๋ยว อีกใจเดียวจะ 900 แล้ว
ไอติมมาแล้วพี่
เอ้า ทำไมเขียนไม่ได้อะ กดแล้วทำไมเขียนไม่ได้ เดี๋ยว โอเค ขอใจหน่อย นะ จะ โอ้ย 9ค่ะนายล่ะ 900สำหรับคนแรกที่ติดตามขอขอบคุณมากๆ คือขอขอบคุณมากๆเลยนะสำหรับคนที่ติดตามคนแรก ขอบคุณมากเลยที่ติดตามนะ อุ้ยมีคนมาส่องใน20 อันนี้ก็ลงมั่วอย่าไปดูเลย นะคะ โอเค ถ้าใครชอบและอยากให้ ลงคลิปไลน์เพย์อีก ก็บอกได้นะคะ เนี่ย อีกใจเดียวจะ 900 แล้ว นะ ถ้าใครอยากให้ลงอีกก็บอกได้นะคะ ครั้งแรกนี่ เนาะ สำหรับนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ใช่ คือที่จริงซาซ่าไม่ใช่มีเกมนี้เกมเดียวนะ แต่ว่าอีกเกมนึงมันอัดไม่ได้ เกม Super Dancer ชื่อโรซาลี่ เนาะ คือมันอัดไม่ได้เสียใจตรงนี้แหละ งั้นก็คือจะบอกแค่นี้เนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย